อน วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ครับ วันจันทร์ที่ 17 เดือนพฤศจิกายน 2568 ครับวันนี้ก็อากาศยังเย็นสบายนะครับนะ น้ำเหนือก็ยังไหลบ่ามานะครับนะ ก็เลยรู้ว่า เดือนธันวาจะเป็นยังไง รัฐบาลจะอยู่ถึงไหม จะยุบสภาก่อนไหม รับปีใหม่เป็นไงบ้างโอ้โหเยอะแยะมันมีเรื่องให้ต้องติดตาม แล้วเรื่องชายแดนเป็นยังไงนะ โอ้ปัญหาเยอะแยะมากนะครับนะ คือในช่วงนี้นะ ทำไมประเทศของเราถึงวุ่นวายนักนะครับนะ ทั้งเรื่องชายแดนเรื่องรัฐบาลนะครับนะ มันสาเหตุมาจากอะไรครับมันต้องดู ถ้าเราจะดูว่าดาวประจำประเทศหรือดาวพฤหัส หมายถึงว่าเป็นดาว ประจำประเทศไทย มันเดินถอยอ่ะ มันเดินถอยนะแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีด้วยเป็นประ นะฮะเป็นประ ก็แสดงว่าดวงเมืองเราเนี่ยไม่นิ่งนะครับนะดาวประจำเมืองไม่นิ่ง แล้วก็ราศีสิงห์ราศีประเทศไทยเป็นยังไง ก็โดนราหูเล็งครับ ราหูนี่มาจาก ในดวงเมืองก็มาจาก ภพวินาศนะครับภพวินาศ วินาศนี่ก็ตีความหมายในทั้งความลับความ อะไรที่มันไม่เปิดเผยนะ โดยเฉพาะกรมตำรวจโดนหนักเพราะว่า ดาวประจำกรมตำรวจก็คือ ดาวราหู แล้วตอนนี้ ราศีของกรมตำรวจนะครับคือราศีพฤษภ มีดาวมฤตยูเข้าอยู่ด้วย ในขณะเดียวกันนะครับ ดาวราหูนะเจ้าเรือนของราศีพฤษภ ก็ไปอยู่ในราศี กุมนะครับราศีกุมนะครับนะ เป็นนิดใช่ไหมมหาอุดเป็นนิด ฉะนั้นตำรวจจะมีอะไรเปิดเผยมีอะไรเสียหายเยอะนะ ช่วงนี้นะครับ แล้วจะหยุดเมื่อไหร่ครับโน่นต้องรอปีหน้านะ รอพฤหัสย้ายนะฮะพฤหัสย้าย ที่ต้องดูแล้วดูต้อง ราหูจะย้าย ปฏิทิน โอ้ปีหน้าไม่ย้ายครับ ย้ายสิ้นปีนะครับโอ้ย ตำรวจยังมีเรื่องฉาวโฉ่อีกเยอะนะ ยังรบกันไม่เลิกครับนะ ครับเนี่ย เราดูดาวใหญ่ๆพอ ดาวใหญ่ๆก็มีดาวพฤหัส กับดาวราหู แล้วก็ดาวเสาร์ ฉะนั้นประเทศไทยยังไม่นิ่งครับนะ ยังมีเรื่องชายแดนนะครับนะ ซัดกันในซัดนะครับผมว่าน่าจะซัดกันนะ โอกาสที่จะล่อกันหนักนี่มีเยอะมีเยอะ มันยังไม่สงบง่ายๆนะครับนะไม่ง่ายๆแล้วต้นปี ก็จะมีการเลือกตั้งนะมีการเลือกตั้ง นี่นะครับมันวุ่นวายหมดแล้วครับนะ ฉะนั้น ถ้าจะดูจะทำอะไรนะ ไม่ต้องดูว่า ไม่ควรจะทำอะไรลงทุนอะไรนะ ดูของเก่าแก้ของเก่านะ ให้มันดีนะครับนะ แล้วก็ อะไรที่มันเสี่ยงก็อย่าไปทำนะครับ มันเสี่ยงก็อย่าไปทำนะครับนะ ตอนนี้เรามาดูว่า สถานการณ์อย่างนี้นะ รัฐบาลก็เสียงข้างน้อยงอนแงนงอนแงน แล้วจน เขาตั้งเป้าจะยุบมกราใช่ไหม ผมว่าไม่ถึงนะ ถ้าดูตามดาวพฤหัสเนี่ย6 ธันวา ดาวพฤหัสก็จะถอยละ พฤหัสก็จะถอย ฉะนั้น น่าจะยุบสภา ยุบสภาในธันวาเนี่ยนะ แล้วเรามาดูเขานะ ถ้าดูทางเกมการเมืองนะ สภาจะเปิดวันที่12 เดือนหน้าธันวา แล้วถ้าสภาไม่เปิดมันก็ยุบไม่ได้ ถ้าเปิดสภาก็โอเค โอกาสยุบก็จะมีสูงนะครับมันมีสูง คือมันมีหลายเคสนะถ้าเราอ่านเกมการเมืองนะครับอ่านดาวเนี่ยนะ ก็หมายความว่าปีหน้าเนี่ย มันจะมีการเลือกตั้งใช่ไหม แล้วตอนนี้รัฐบาลเนี่ย ถ้าปล่อยยาวนะ ฝ่ายค้านก็จะอภิปราย ผลงาน เดือนกว่าๆ2 เดือนเนี่ยนะ ว่าทำอะไรล้มเหลวบ้างอะไรบ้างนี่เพื่อตัดคะแนนนะฮะ หมายถึงว่าสร้างความนิยมที่มีอยู่ให้ แปดเปื้อน ก็มีโอกาสไม่มีครับเพราะว่าพฤหัสเสีย คือรัฐบาลนี่คือดาวพฤหัสครับนะ แล้วตอนนี้แล้วพฤหัส ตอนที่มันเดินดีเนี่ยเดินดีเนี่ยไม่เกี่ยวเนี่ยพฤศจิกาเนี่ยนะ พอมันเดินดีนี่ก็รัฐบาลมีผลงานเยอะนะ โดยเฉพาะแจกเงินเนี่ยนะ นี่ธันวาจะแจกเฟส2อีกใช่ไหมเนี่ย ก็ประชาชนก็ชอบนะ แจกเงินใครก็ชอบ แต่ตอนนี้มันก็ยังมีไอ้ ภัยธรรมชาติเข้ามาคั่นนะทำให้รัฐบาล ต้องไปดูแลไปช่วยเหลือไหมตรงนี้แหละ จะต้องทุ่มทุกอย่างครับนะการช่วยเหลือเนี่ย เป็นการหาเสียง คือตอนนี้นะ ฝ่ายอุปถัมภ์หมายถึงว่าฝ่ายค้าน ประชาชนนะครับนะเพราะว่า ปีหน้าเนี่ย ถ้าเลือกตั้งนะเลือกตั้งประมาณสักเดือน มีนา เดือนมีนาประมาณนั้นนะ ใครจะมามากนี่เนี่ยกำลังจับอยู่เนี่ย ยังจะเอาดวงปีหน้ามาดูนะ ว่า69เป็นยังไงนะ ปีหน้านี่นะมกรานะ เสาร์ก็จะถอยมาร่วมกับราหูในราศีกุมนะ เนี่ย พระฤหัสก็อยู่ราศี อะไร ราศี เมถุน แล้วพอเข้าพฤษภา31พฤหัสก็จะลงเป็นมหาอุด พอตุลาก็ พฤหัสจะย้ายลงมาราศีสิงห์ ก็หมายความว่าปีหน้านี่นะ ยังไม่ดีประเทศไทยยังไม่ดี ทั้งปีพฤหัสมันย้าย3ราศี มกราพฤษภาตุลาครับนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะนะครับนะ ซึ่งเราก็ยังมองไม่ออกว่า จะเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรบ้างแต่การเมืองแน่นอน การเมืองนะครับนะ ก็ดูกันต่อไปนะครับนะว่าใครจะมาเป็นนายก ปีหน้านะครับนะ ฝ่ายค้านพรรคประชาชนนะครับก็ ปีหน้ากะว่าจะได้ทำไมไม่ได้ครับมันไม่ได้เกิน250อ่ะ ยังไงก็ต้องหาเอาพรรคมาร่วมอ่ะ ผมก็เลยมองว่าเนี่ยถ้าจะจับนะ พรรคประชาชนจะได้เสียงข้างมาก ก็คงยังไม่จับกับเพื่อไทยครับไม่จับเพื่อไทย ก็คงจะจับกับพรรค ภูมิใจไทยแหละ เอ๊ะผมก็มันจะเข้ากันได้ไหมเนี่ย ไฟ ธาตุไฟกับธาตุลม สีส้มกับสีน้ำเงินเนี่ย สีส้มก็ดาวอาทิตย์ สีน้ำเงินก็ดาวศุกร์นี่แหละครับ มึนนะครับมึน ปีหน้านี่ต้องเอาดาวมาผสมกันเยอะแยะ พรรคต่างๆจะเกิดอีกเยอะยังมีอะไรกล้าทำเข้ามาอีกนะครับโอ้โห ตอนนี้กล้าทำกำลังถูก อะไรนะ ถูกลดความเชื่อถือ ว่าเป็นพรรคสีเทาว่างั้นเถอะนะ เนี่ยตอนนี้ พรรคต่างๆการเมืองต่างๆก็จะทำลายกัน เล่นทำลายกันนะครับต้องป้ายสีให้เลอะไว้ก่อนนะ ครับ ก็ปีหน้าที่จะมาเด็ดก็เนี่ยจะมี3พรรคนะครับนะ มี ภูมิใจไทยนะครับ ตอนนี้พลังดูดสูงนะครับนะ ก็มีพรรคเล็กพรรคน้อย ไหลเข้ามา เสร็จแล้วก็พรรคกล้าทำ ก็กำลังเติบโตนะฮะ เสร็จแล้วก็มีพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทย พรรคเชื่อไทยพรรคเพื่อไทยน่าจะถูกดูดนะ พรรคเล็กๆน่าจะถูกดูดนะ คือหมายความว่าถ้าเป็นพรรคเล็กแล้วมันหนึ่ง ปัญหาจากเลือกตั้งนะครับเรื่องเงิน เงินมีไหมนะ เงินไม่มีนะครับสสบ้านใหญ่ก็จะไม่เอา พวกบ้านเล็กอะไรแต่โอ้ สนุกครับ ฉะนั้นใครจะเล่นการเมืองก็ต้องอ่านเกมให้เยอะๆนะ แต่ตอนนี้นะถ้าดูตอนนี้นะ พรรคที่มีเงินเยอะนะต้องยกให้ภูมิใจไทย นะเพราะมีสปอนเซอร์เข้าไปเยอะ แถมเป็นรัฐบาลด้วยก็สามารถเอางบประมาณมาจุนเจือได้นะครับนะ ใครจะหาพื้นที่ไหนก็เอางบไปเอางบไป นี่แหละครับ ก็นี่คือการอ่านเกมการเมืองนะครับก็ต้องดูกันไป ทุกอย่างนะครับอำนาจมีไหมมี เงินมีไหม มีถ้าไม่มีก็ลำบากเหมือนกัน มีอำนาจอย่างเดียวไม่ได้ครับนะ ผมปีนี้ก็อายุมากนะ ฉะนั้นการอ่านเกมการเมืองผมว่านะ ไม่แหลมคมเหมือน เมื่อ10 ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้วเนี่ยโหเราเฉียบมากเลยครับนะ ตอนนี้หนึ่งเราไม่ได้ติดตามข่าวตลอดนะ แต่ติดตามแต่ข่าววงนอกนะครับวงในเราไม่มี คือสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีพวกอะไร พวกสสมาปรึกษานะ เดี๋ยวนี้ไม่มีใครปรึกษาผมเลยนะ <laughs> แปลก มันก็หายไปจากโลกนี้นะ เพราะอะไรไหมอายุมาก แล้วคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเยอะโอ้โห หมอดูรุ่นใหม่เยอะ แล้วที่สำคัญนะครับเดี๋ยวนี้ ทุกพรรคการเมืองครับมีโหรประจำพรรค <laughs> มีทั้งโหรมีทั้งอะไร มีทั้งเซียนนะ มีทั้งหมออะไรต่างๆหมอไสยศาสตร์นะ <laughs> โดยเฉพาะภูมิใจไทยเนี่ยมีอะไร มีพวกโหรเนี่ยพวกหมอดูพวกหมอไสยเวทนะครับเนี่ยเยอะแยะ ครับ ก็ ครับดูแล้วอย่าลืมนะครับโทรมาคุยกัน 0818284964 นะฮะ เมื่อวานนี้ออกหวยเลย
ออกสิอีปื๊ดถูก
เหรอเมื่อวานนี้เธอหวยอ่ะ
ถูกสามตัวท้าย
โอ้โหเธอหมู่นี้จะถูกหวยจังเหรอเพราะอะไร
สองใบ อ๋อ ยายหิ้งพระไง
เหรอ
ไม่ถูก2 เดือน ยายกลับมาถูกเฉย
เหรอ ตอนที่
คนทัก มีคนทัก
อะไร
บอกเธอย้ายฮวงจุ้ยใหม่หรือเปล่าใช่ใช่ไปย้ายกลับมาอ่ะกลับมาถูกเลย
เธอทำเป็นยอดพระใหญ่พระโอ้ เธอนี่สุดยอด
คุณสมสกุล บอกงวดนี้นายกหนู งวดหน้าชวดปีหนู 6-7 หมื่นรับแล้ว 2,000 ไม่เอา
ไม่เอาละ
คุณจุ๊บสวัสดีครับ
ครับ
คุณแอ็กเซสวัสดีครับ ศรีสะเกษว่าที่ผู้ลงสมัครสสภูมิใจไทย ติดป้ายใหญ่โตทั่วจังหวัด
<laughs> ตอนนี้เป็นพรรครัฐบาลนี่ไหม ก็เอาสิ สู้เต็มที่อยู่แล้วนะ มันได้อยู่แล้วนะ ศรีสะเกษตอนนี้ก็จะเป็นของโอ้อีสานนะ อีสานนี่ก็ไหลเข้าไปเยอะนะ แล้วก็ เป็นเขต เป็นภาคที่มีสสเยอะสสเยอะนะ เท่าไหร่70 กว่าเสียงพวกนี้นะ ภาคใต้ ประชาธิปัตย์ จะฟื้นไหมเนี่ย ได้ข่าว อภิสิทธิ์กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยจะฟื้นไหม สีฟ้าจะฟื้นไหมเนี่ย ถูกสีน้ำเงินกลืนมาเยอะนะ โอ้ เอาการเมืองเอากันสบายๆดูกันเรื่อยๆนะครับนะ เอา ใครมีปัญหาอะไรก็ ไลน์เข้ามา วันนี้ก็ คุณคงฤทธิ์พารัตนสิงห์นะครับ และคุณแสงหุ้งนะครับพารัตนสิงห์ คุณหนุ่ยพรหมมานะครับได้โอนมาทำบุญสร้างตำหนัก พระราหูที่จองไว้นะครับ กองที่2งวดที่14เป็นเงิน 1,000 บาทนะครับ รวม14 ครั้งเป็นเงิน 14,000 บาท สาธุยินดีในบุญนะครับ ตอนนี้ก็เราก็ทำของเราไปเรื่อยๆครับนะ ตามกำลังทรัพย์นะครับนะที่มีแล้วก็ ตอนนี้ผมกำลังจะขายที่นะ ขายที่ที่เยอะไป ขายแล้วมาทำ
พันกว่าไร่ พันกว่าไร่
ก็จะขายอ่ะแล้วใครจะซื้อไหม ก็ไร่ละเท่าไหร่นะ
เขาขายกัน120,000ขายแค่100,000
เออแหมเธอนี่รู้ดีจริงๆนะ
ต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้ ก็จะเอามาทำให้เสร็จนะอะไรที่มันค้างๆนะครับนะ คือมันอย่างนี้อายุผมมากแล้ว คือให้คนรุ่นใหม่ เขามาสานต่อมาทำต่อนะครับนะก็โอเคนะ สานต่อเขาบอกว่าก็ ต้องมีเงินเอา แล้วเขาก็เขาเรียกอะไรไม่เป็นบอกกล่าวบอกบุญไม่เป็น ก็ขายที่สิ <laughs> เข้าท่าดีเข้าท่าไอเดียดีพวกนี้ไอเดีย
ขายให้หมด
ขายหมด ขายของเธอ
ของอาจารย์เก็บไว้ทำไร
<laughs> เธอนี่นิสัยดีมากนะ <laughs> ก็โอเคนะครับนะ อายุมากแล้วครับเราไม่สามารถไปทำอะไร ก็ขายกันดีครับใครจะซื้อก็เชิญนะครับนะ
ติดต่อมาเลย
ที่สวยที่สวยที่ดีนะ มีอะไรจะขายเยอะขายไปนะ <laughs> คนรุ่นใหม่ ขายตอนที่เรายังอยู่เนี่ยนะไม่งั้นมันขายลับหลังนี่เราไม่ได้ใช้เงิน ครับก็ถือว่า วันนี้อ่านแล้วช่วยจดหมาย อ่านแล้วก็โอเค
คุณวีวีทักมาสวัสดีค่ะอาจารย์และทุกท่าน
มีอะไรไหม
หมดแล้ว
ไม่มีอะไรเลยโอ้ทำไมหงอยๆอ่ะ
คนดู87คนครับ
ไปทุกโอ้โห วันนี้เราพาดหัวการเมืองเปล่า
สภาจะยุบเมื่อไหร่
อ๋อ ยุบแน่ครับมันประมาณนี้ประมาณ น่าจะธันวานะ น่าจะธันวา เพราะว่านายกเขายังไม่ยอมอยู่ ให้ถูกอภิปรายหรอกครับนะ เพราะฝ่ายค้านก็จะจ้องอภิปรายนะเปิดสภา วันที่12 12นะ ก็ดูแล้วนะตามไทม์ไลน์มันก็ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ คือตอนนั้นเขาได้เปรียบเขาก็จะยุบนะ แต่ตอนนี้ปัญหามันก็จะมีหลายเรื่องเรื่องภัยธรรมชาติ น้ำท่วมนะครับนะ กรุงเทพเป็นไงท่วมไหมยัง
โทษไหมไม่รู้เลย
ไม่รู้ไม่ได้อยู่กรุงเทพ
รู้สึก อ้าว <laughs> ถ้าไม่อยู่เทพอ่ะ ก็ไม่ได้ฟังข่าวแล้วไง
ไม่รู้
น้ำทะเลหนุนนี้มันน่าจะท่วมนะ
น่าจะลง
น้ำเหนือมันลงมาแล้วเนี่ยเห็นไหม น้ำเหนือลงมาแล้ว ลมหนาวมาแล้วนะ ลมหนาวมาฝนก็จะไปตกภาคใต้นะครับเป็นธรรมชาติ เดือนนี้พฤศจิกาธันวาเนี่ย ฝนจะลงใต้นะครับฝนจะลงใต้ ก็ภาคเหนือก็เย็นสบายนะ ภาคกลางก็ โอเคนะ มีทั้งฝนมีทั้งฝนประปรายนะ ฝนมาจากนี่พายุ ครับวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรายการ พรใดประเสริฐจงมาเกิดแก่ ผู้บริจาค และผู้สนับสนุนนะครับนะ ขอบารมีพระพุทธเจ้าหาพระองค์พระโพธิสัตว์กุณี84ปาง จงดลบันดาลให้ทุกท่านและก็คนในครอบครัวของท่านนะครับ มีอายุมั่นขวัญยืนนะ สุขใจ สุขกายปลอดโรคปลอดภัยนะครับสุขภาพดีมีความสุขครับ คิดทำอะไรก็สำเร็จสมหวังนะครับเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย เฮงเฮงโชคดีนะครับ ตลอดปีตลอดไป ครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุข สมหวังนะครับในสิ่งที่ต้องการ สาธุสาธุสาธุ สวัสดีครับ